สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Ariana Channel นะคะ คลิปนี้เป็นคลิปทำนายดวงความรักของชาวราศีกรกฎ ลัคนากรกฎนะคะ การทำนายจะมีทั้งหมด 3 part ค่ะ คนโสด ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจน แล้วก็คนมีคู่ Time Stamp จะอยู่ใต้ description box แล้วก็คอมเมนต์ปักหมุดนะคะ โอเค เริ่มกันที่ part คนโสดนะคะ สถานการณ์ความรักคนโสดจะเป็นยังไงสีดาบ King of Pentacles The Fool Knight of Wands แล้วก็3ถ้วยนะคะ คุณค่อนข้างมีอิสระในตัวเองนะ คนโสดมีอิสระแต่ไม่ได้ทุกข์ ไม่ได้เหงาขนาดนั้น คุณ enjoy กับงานของคุณ คุณ enjoy กับการที่คุณทำกิจกรรม ร่วมกันกับเพื่อนฝูงนะคะ สังสรรค์เอ่ย กิจกรรมเอ่ย เที่ยวหรือใช้เวลาอยู่กับคนรอบข้าง เพื่อนฝูง นะคะ หรือครอบครัวของคุณที่บ้านของคุณก็แล้วแต่นะคะ ความรักเงียบๆค่ะ หลักๆเข้ามาเนี่ย จะเข้ามาในจุดที่คุณรู้สึกว่าคุณจะวางคนเหล่านั้นไว้ในสถานะของความเป็นเพื่อนนะ เพราะคุณยังรู้สึกว่า ฉันอยู่แบบนี้ฉันก็ happy ดี ฉันอยู่แบบนี้ฉันก็สบายใจดี The Fool ก็คือแบบ อิสระเสรีมีความสุขไม่จำเป็นก็ได้ ความรักอะไร นะคะ ทีนี้เผื่อใครมีคนในใจ เผื่อว่าใครมีคนในใจ สถานการณ์ความรักคนในใจเป็นยังไงคะ Page of Pentacles นะคะ 3ไม้เท้า 6ดาบ The Sun 5ดาบ คนคนนี้ดูจะยังมีใครในใจที่ยัง strong อยู่ในใจของเขา นะคะ ที่หันหลังกันไปแล้ว แต่เขายังคงคิดถึง เดินถอยออกมาแล้ว move on กันไปแล้ว แต่เขายังคิดถึง มีการเริ่มต้นใหม่เข้ามานะคะ ไม่ว่าเขาจะเจอ งานใหม่ สถานที่ใหม่ การเจออะไรใหม่ๆเข้ามาในชีวิต แต่เขายังคงคิดถึงคนในอดีต ที่เลิกลาหรือจากกันไปแล้วนั่นเอง ขยายค่ะ สถานการณ์ความรักเพิ่มเติม แค่ดูแล โอเคมากเลย ข้ามอุปสรรค ฉันโอเคมาก ผลผลิต ฉัน happy กับตัวเอง แรงเวอร์ นะคะ ฉันดูแลตัวเองได้ ฉันอยู่กับเพื่อนได้โอเค ฉันไม่เหงา ฉันสามารถข้ามความเหงานั้นไปได้ ข้ามความรู้สึกว่าแบบเจ็บปวดทุกข์ใจหรืออะไรเกี่ยวกับ อะไรก็แล้วแต่ ฉัน strong มากเลย ฉัน independent ขั้นสุด นะคะ ผลผลิตนี่คือสิ่งที่ฉันจะได้รับ จากความสุขของฉัน จากสิ่งที่คือฉันสามารถสร้างความสุขด้วยตัวเองได้ และให้ความสุขให้กับตัวเองได้เช่นกัน นะคะ ต่อไปค่ะ ฝั่งของเขาล่ะคะ บริวารนะคะ จินตนาการเขามีแต่เพื่อนนะ แล้วเขาก็มีเป้าหมายในเรื่องราวของ ไม่ว่าจะเป็นความรักที่ดีนะคะ ความสัมพันธ์หรือเรื่องของงาน หน้าที่การงานต่างๆนะคะ มองว่าช่วงนี้ โอกาสใหม่ที่เขาเจอนะคะ หรือเข้ามาในเรื่องของความรักเนี่ย มีเกณฑ์ว่าเขาจะไปเจอกับคนที่ มีแฟนแล้ว มีตัวเลือกอยู่แล้วนะคะ อาจจะเข้าไปเป็นบุคคลที่3แบบไม่ได้ตั้งใจ ในฝั่งของเขาเนาะ ทีนี้ค่ะ ความคิดความรู้สึกเขาจะรู้สึกยังไงกับคุณคิดยังไงกับคุณบ้างในช่วงวันที่ 17-30 นี้ นะคะ 7ไม้เท้ามีกำแพงกั้นอาจจะมีการบล็อกปิดกั้นกันไป นะคะ The Moon หน่วงจัง เวลานึกถึงคุณหน่วงจัง แต่เขายังมีความปรารถนาดี มีความห่วงใย มีความรู้สึกดีๆให้กับคุณในเชิงของมิตรภาพที่ดี หรือพูดง่ายๆว่าเขายังเป็นห่วงคุณ แต่ในทุกครั้งที่เขาคิดถึงคุณ เขารู้สึกแบบ มันหน่วงข้างในอะนะคะ หน่วงข้างใน แล้วก็สิ่งที่เขาจะต้องแสดงออกหรือแสดงออกได้ก็คือมีแต่อีโก้นะคะ ทำเป็นไม่สนไม่แคร์ก็แล้วแต่ เลิกกันไปนานแล้วฉันก็ใช้ชีวิตแต่จริงๆแล้วข้างในก็ยังแคร์อยู่ แต่อีโก้มันค้ำคอเขานิดนึงนะคะ ฝั่งความคิดความรู้สึกที่คุณมีต่อเขา Justice 10 ดาบ โอเค ห้าไม้เท้า คุณรู้สึกว่าคนคนนี้ toxic มากพอแล้วในความสัมพันธ์ของคุณที่ผ่านมา ทุกอย่างตัดสินใจได้อย่างชัดเจนแล้วว่าฉันจะไม่เจ็บอีกต่อไปในที่เวลาที่ผ่านมาเกี่ยวกับคนคนนี้ ฉัน healing heal ใจตัวเอง นะ ฉัน healing heal ใจตัวเอง ฉันไม่อยากจะกลับไปเจ็บแล้ว ฉันพยายามที่จะมีความสุข ให้ได้ และฉันก็มีความสุขจริงๆกับปัจจุบันที่ฉันเป็นอะไรอย่างเงี้ย นะคะ ไม่มีเขาเราไม่ตาย ไม่มีเขาเราก็ happy มีความสุข ต่อไปค่ะ บทสรุป 6ไม้เท้านะคะ สิ่งที่คุณหวังไว้จะสำเร็จนะ คุณอาจจะมีความสุขจากงานของคุณ จากเพื่อนฝูง ส่วนคนที่เข้ามาถูกใจไหมถูกใจ แต่ยกให้ในระดับของความเป็นเพื่อน เป็นมิตรภาพคุณขับเคลื่อนชีวิตของคุณด้วยตัวคุณเอง อย่างมีความสุข คุณเติมเต็มตัวเอง เห็นไหม Stay optimistic about your love life คุณมี positive thinking ในการมอบความสุข มอบความรักให้กับตัวเอง คุณ engage กับตัวเองนะคะ Honeymoon เชื่อว่า energy บวกแนวเนี้ยจะนำพาให้คนที่มี energy เดียวกันกับคุณเข้ามา คนที่จะเห็น ความสุขของคุณ และอยากที่จะมอบความสุขนั้นกับคุณ หรืออยากจะแชร์ความสุขนั้นกับคุณ นะคะ เขาจะเข้ามาแต่อาจจะยังไม่ใช่เร็วๆนี้ อาจจะรอเป็นต้นเดือนหน้าหรืออะไรเงี้ย แต่ energy ดีๆเหล่านี้จะดึงดูด คนที่มี energy เดียวกันเข้ามานั่นเองนะคะ โอเคค่ะ part คนโสดก็ประมาณนี้ ยังไงก็ขอบคุณที่รับชม ขอบคุณทุกการกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ ต่อไปนะคะ part ที่อยู่ในความสัมพันธ์ไม่ชัดเจน ไพ่สลับกันได้ระหว่างคุณแล้วก็คนคุยค่ะ สถานการณ์ความรักในฝั่งของคุณนะคะ High Priestess ความรักที่เปิดเผยไม่ได้ ไม่ใช่แค่คนคุยแต่จะ บางคนนะ คุณรู้สึกถึงบางสิ่งบางอย่าง ในความสัมพันธ์ อาจจะข้องเกี่ยวกับคนที่มี choice มีตัวเลือกหรือมีแฟนแล้วหรือมีคู่แล้ว นะคะ มีความคิดว่าจะมีการห่างหรือไม่ใช่แค่ความคิด แต่สถานการณ์ความรักอาจจะมีการห่างออกมา แต่ว่าจะมีการง้อคืนดีกันในช่วงของปลายไตรมาสนี้ก็คือน่าจะเป็นช่วง สิ้นเดือนนะคะ เกือบสิ้นเดือนประมาณนี้ก็จะมีการกลับมาปรับความเข้าใจคืนดีกับคนคุยในปัจจุบันของคุณ นะคะ 4 เหรียญแต่คุณก็ยัง วางใจไม่ค่อยได้เท่าไหร่นะคะ ก็ยังรู้สึกว่าเก้ๆกังๆในการที่จะลงใจให้กับคนคนนี้อีกครั้งหนึ่งนะคะ ส่วนสถานการณ์ความรักคนคุยเป็นยังไงบ้าง Nine of Swords นะคะ 7 ถ้วย Justice 2 ถ้วย The Star มองว่าคนคนนี้ก็ตัวเลือกเยอะนะ แต่ในช่วงที่คุณหายไปหรือห่างไปเนี่ย มันทำให้เขาตัดสินใจได้แล้วว่าเขารักใคร นะคะ เขารักใคร เขาอยากไปต่อกับใคร ถึงแม้ว่าเขาจะเป็นคนที่ชอบเช็คเรตติ้ง แต่จะเป็นเช็คเรตติ้งขำๆแหละ แต่ฉันอยากจะเลือก ไม่ใช่ว่า commitment นะ แต่แบบรู้ใจตัวเองอะ เป็นช่วงที่เขาจะรู้ใจตัวเองว่าเขารักใครและต้องการใคร ในที่นี้ energy ที่เด่นนะคะ หรือราศีเด่นๆที่คุณดีลด้วยหรือคนคุยของคุณนะคะ คือธาตุดินและธาตุลมนะคะ มังกรพฤษภหรือกันย์กุมภ์เมถุนหรือตุลที่อยู่ในราศีลัคนา หรือดาวศุกร์ ขยายค่ะ สถานการณ์ความรักเพิ่มเติมฝั่งคุณขอโทษ เตรียมตัว คุณไสยโจรกรรม คำขอโทษไม่พอนะสำหรับคุณนะคำขอโทษจากเขาไม่พอสำหรับคุณ คุณเตรียมพร้อมที่จะรับมือกับเขานะ ใจหนึ่งก็เหมือนจะรักแต่ใจหนึ่งก็แอบแบบ ฉันจะรักคนคนนี้ได้จริงหรอนะคะ มีการสอดส่องสืบเช็คเกี่ยวกับเขาเพื่อ make sure นะคะ ฝั่งเขาล่ะ สมาธิประทานพร ป่วย แล้วก็ทำบุญ เขารู้สึกว่า คนที่จะเข้ามาแล้ว support ใจเขาอะหรือเข้ามาแล้วเป็นคู่ที่ดี หรือเป็นความรักที่ดี เป็นคนที่ดีอะเขาเจอแล้วแหละ เจอในช่วงเวลาที่ป่วยในที่นี้ไม่ได้หมายถึงว่าเขาไม่สบายหรืออะไรนะ แต่อยู่ในสถานการณ์ที่ เขาสูญเสียใครไป และเขารู้สึก weak นะคะ หรือรู้สึกว่าอ่อนแอ นั่นก็คือช่วงเวลาที่คุณหายไป และเขารู้สึกอ่อนแอ มันทำให้เขาได้รู้ว่าโอเคใจเขา ชอบคุณมากแค่ไหน หรือต้องการคุณมากน้อยแค่ไหนนั่นเองนะคะ ทีนี้นะคะ ความคิดความรู้สึกที่เขามีต่อคุณ The Moon หน่วงนะ เวลาที่คุณเดินออกไปอะหรือเฟดออกไปเขาหน่วงเขาเซนซิทีฟมากๆ เขายังไม่พร้อมให้คุณไปไหน เขายังไม่พร้อมให้คุณแบบ ออกไปจากเขาอะเขายังอยากที่จะรู้จักคุณมากกว่านี้ โอเคว่าเขาที่ผ่านมา เขาจะมีตัวเลือกเยอะ หรือเขาดูหลายคนก็จริง แต่เขารู้สึกว่าคุณค่อนข้างที่จะมีอิทธิพลต่อความคิด ความรู้สึกของเขาค่อนข้างมากเลยแหละ เป็นตัวเต็ง เป็นม้ามืดสำหรับเขา ฝั่งคุณล่ะคะ Tower โอเค รู้สึกยังไงกับเขา Strength คือคุณต้องการชัดเจนอะคุณต้องการรู้ตัวเองว่าตัวเองยืนอยู่ในจุดไหน จุดยืนของตัวเราเองนะคะ เวลาเรารักใครชอบใครเราค่อนข้างที่จะทุ่มเท ฉะนั้นเราไม่อยากที่จะทุ่มเทให้ผิดคนนะคะ เราเริ่มที่จะถอดใจตัวเองออกมาครึ่งหนึ่งแหละ เพื่อ save ตัวเอง เพื่อ save ใจตัวเองนะคะ มองไปอนาคตซิ คนคนนี้เขามีอนาคตให้เราหรือเปล่า ถ้าไม่มีเราก็ ตัดละกัน เราพร้อมที่จะตัด เพราะเรารู้สึกว่าเราไม่อยากไปเล่นอะไรที่มันเสี่ยงนะคะ จุดยืนเราค่อนข้างชัดเจน นะ ไม่เชิงว่าอีโก้ แต่เป็นเหมือนแบบ ศักดิ์ศรีหรือคุณค่าของเรา เรามีจุดยืนชัดเจน เรามี standard ของเราชัดเจน นะคะ บทสรุปค่ะ King of Pentacles Ace of Cups โอกาสทางความรักนะคะ คนคนนี้เขาจะมาขอโอกาสทางความรักหรือพูดง่ายๆว่าการง้อนั่นแหละ กับคุณอีกครั้งหนึ่ง แต่ใจของคุณอาจจะไม่ได้แบบ อุ๊ยตื่นเต้นเวอร์ขนาดนั้น หรือว่า อุ๊ยตื่นเต้นหรือแบบ เอ็นเอียงโอนอ่อนอะไรกับเขา แบบที่ผ่านมานะคะ คุณค่อนข้างที่จะหนักแน่นกับความต้องการของตัวเองพอสมควร make the effort นะคะ past life relationship passion คนคนนี้มีสัญญาณของ past life relationship หรือเป็นคู่ในอดีตชาติกับคุณนะคะ และคุณกับเขาเนี่ยจริงๆแล้วอ่ะลึกๆข้างในมี passion ต่อกันมาก แต่มีกำแพงตรงกลางของเขาอาจจะหมายถึง เอ้ย เขายังอยากที่จะเรียนรู้รู้จักคนนั้นคนนี้ แต่พอคุณหายไปหรือคุณห่างไป มันทำให้เขารู้ว่าโอเค เขาขาดอะไร เขาต้องการอะไร นั่นแหละคือ passion ที่เขาบางทีเขาไม่รู้ตัวนะคะ โอเคค่ะ part ของความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนก็ประมาณนี้ ยังไงก็ขอบคุณที่รับชม ขอบคุณทุกการกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ ต่อไปนะคะ part ของคนมีคู่ค่ะ ไพ่สลับกันได้ระหว่างคุณแล้วก็คนรักนะคะ สถานการณ์ความรักในฝั่งของคุณค่ะ The Star Emperor Ace of Swords นะคะ Temperance แล้วก็8ดาบ โอเค มองว่าไพ่ฝั่งคุณนะ ค่อนข้างที่จะเป็นใหญ่ นะคะ หรือเป็น energy ที่ control หรือจัดการในเรื่องราวของความสัมพันธ์นะคะ หรือมีความเป็นผู้ใหญ่มาก หรือ dealing กับชาวต่างชาติ หรือคนอายุค่อนข้างแตกต่างกันมากๆ มากกว่าคุณมากๆนะคะ หรือคุณอาจจะอายุมากกว่าคนคนนั้นมากๆนั่นเองนะคะ เหมือนจะมีความหวังบางอย่างในความสัมพันธ์หรือคาดหวังนะคะ แต่สิ่งเหล่านั้นอาจจะแบบ รู้สึกว่าจะมีประเด็นนิดหน่อยนะคะ ในช่วงของกลางไตรมาสนะคะ น่าจะประมาณ 25 นะ ที่ทำให้คุณรู้สึกว่า เอ๊ะ ฉันจะต้องมานั่งคิด นั่งจัดการ นั่งแก้ไขปัญหากับแผนบางอย่างที่ฉันคาดหวัง แต่มีการเปลี่ยนแปลง และทำให้คุณแอบกลัวว่ามันจะเป็นไปได้ไหม มันจะมีปัญหาอะไรที่ใหญ่กว่านี้หรือเปล่า มันจะเป็นอะไรที่ทำให้เรารู้สึกไม่สบายใจในความสัมพันธ์ไหม นู่นนั่นนี่ ขอขยายฝั่งเขาดูฝั่งเขาซิ Justice นะคะ Chariot การเดินทางเหรอ บางคนอาจจะมีการเดินทางมาเจอกัน แต่เกิดการบล็อก ไม่ใช่บล็อกโซเชียลนะ อาจจะมีการติดขัดในเรื่องของการเดินทางก็ได้นะคะ นู่นนั่นนี่ที่เขาจะต้องจัดการนะ แผนที่จะเจอกันสมมุติจะเจอกันสิ้นเดือนอาจจะเลื่อนไปนะคะ ไม่สามารถที่จะมาเจอกันได้นั่นเองนะคะ เขาก็พะวงนะ กังวลว่าเขา plan ทุกอย่างมาแล้ว แต่กลายเป็นว่าอุบัติเหตุนิดหน่อยนะคะ มีเหตุเข้ามาทำให้ต้องมานั่งคิดเยอะคิดแยะ มานั่งจัดการกันใหม่ ขยายสถานการณ์ความรักเพิ่มเติมฝั่งคุณค่ะ เป้าหมาย มือที่3 ฝันดี ไนท์แมร์ แอบคิดด้วยซ้ำ ว่าปัญหาตรงนี้ที่ทำให้ทุกอย่างมันมีการเลื่อนหรือสิ่งที่ฉันคาดหวังแล้วมันอาจจะยังไม่ได้ดั่งใจตรงเนี้ย มีในเรื่องของบุคคลที่3เข้ามาหรือเปล่า กลัวคนอื่นที่เขาไม่ชอบเราเขาจะไปนินทาด้วยเหมือนมีคนที่อาจจะไม่ชอบคุณละมองหรือจับตามองคุณหรือเรื่องราวความรักของคุณอยู่ด้วยนะคะ ก็เลยมีความกังวลหรือกลัวมากกว่าปกติ ต่อไปค่ะ ฝั่งของเขานะคะ เป็นยังไง สมาธิค่ะ คลำทางอยู่ justice เขาค่อนข้างจะชัดเจนกับเรานะ แล้วเขาก็ค่อนข้างที่จะ คือการตัดสินใจหรืออะไรที่เขาพูด เขาพยายามที่จะทำนะคะ อย่างที่เขาพูดออกไป แต่แค่รู้สึกว่าโอเคบางอย่างอ่ะ มันก็เกินกว่าที่เขาจะ control ได้ อย่างเช่น plan ไว้จะเดินทางแต่ดันติดงาน กระทันหันหรือมีอุบัติเหตุอะไรบางอย่างตรงนี้นะคะ เขาก็ไม่ได้อยากที่จะผิดคำพูดกับเราหรอกเนาะ เหมือนเขาเองก็หวังว่าคุณจะเข้าใจ แต่ถามว่าฝั่งเขามีในเรื่องของบุคคลที่3หรือเปล่า ไพ่ไม่ขึ้นแบบนั้นนะคะ ต่อไปค่ะ ความคิดความรู้สึกนะคะ ที่เขามีต่อคุณเป็นยังไงบ้าง เจ็บไม้เท้า เขารู้สึกว่าความสัมพันธ์เนี่ยจะมีอุปสรรคระหว่างกลาง บางคนเป็นความรักทางไกลนะคะ ภาษาวัฒนธรรมต่างๆ แต่เขาก็ไม่แคร์ไม่สนนะคะ เขามองว่าถ้าเขาตั้งใจจะรัก ถ้าเขาเลือกแล้ว หรือเขามั่นใจในความสัมพันธ์อะ ต่อให้อุปสรรคอะไรเข้ามา มันไม่ใช่ปัญหาใหญ่สำหรับเขาเลย เขารอที่จะเจอคุณนะ เขารอบางสิ่งบางอย่างในความสัมพันธ์อยู่ แล้วเขาค่อนข้างจะจริงใจ แล้วก็ซีเรียสกับคุณพอสมควรเลยในเรื่องราวของความรู้สึกนะคะ ฝั่งคุณคิดและรู้สึกยังไงกับเขาคะ แฮงแมนก็อดคิดไม่ได้กับบางสิ่งบางอย่างที่มันเกินการที่เราจะ control อะนะคะ บางเรื่องอะ แล้วคนเรามักจะเครียดหรือซีเรียสกับสิ่งที่เรา control ไม่ได้ เรา control ไม่ได้เราจัดการไม่ได้เราเครียดไปเราก็ไม่ได้อะไรนะคะ นอกจากว่าคุณจะต้องเข้าอกเข้าใจในสถานการณ์หรือธรรมชาติที่เกิดขึ้น นะคะ คุณชอบเขามากเหมือนกัน แล้วคุณก็มีเป้าหมายในความสัมพันธ์ค่อนข้างมากนะคะ และอยากให้ความสัมพันธ์พัฒนาให้มากกว่านี้ หรือมีความแน่นแฟ้น หรือมีความแบบมั่นคงมากกว่านี้ อยากจะเจอเขาให้บ่อย หรือถี่มากกว่านี้ ต่อไปค่ะ บทสรุปนะคะ บทสรุปคนมีคู่ค่ะ 9ไม้เท้าสิ่งที่แพลนไว้อาจจะยังไม่เป็นไปอย่างใจนะ มีการเลื่อนเกิดขึ้นนะคะ ความเหงา ความกลัว ความระแวง ความคิดมาก อันนี้จะต้องแบบจัดการที่ความคิดของเราเอง เพราะเปิดจากหน้าไพ่เขาแล้วนั้น ไม่มีในเรื่องของบุคคลที่3นะคะ ไม่ได้น่าสงสัยเท่าไหร่ Past life relationship นะคะ wedding แล้วก็ playfulness ได้ๆคุณกับเขาก็จะได้มีเรื่องของการ พบปะเจอกันอยู่แล้วแน่ๆนะคะ มีการเดินทางมาเจอกัน หรือมีการเดินทาง ไปท่องเที่ยวด้วยกันนะคะ แต่จะเลื่อนสักหน่อยนะ คุณกับเขาเป็นลักษณะของคู่ในอดีตชาตินะคะ ตัดกันค่อนข้างยาก มีโอกาสที่จะได้แบบ พัฒนาความสัมพันธ์ไปอยู่ในจุดที่ มั่นคงนะ บางคนจะเป็นในเรื่องของการแต่งงาน เดินทางมาแต่งงาน หรืออะไรที่แบบเจอพ่อแม่นะคะ มั่นหมายต่างๆ ค่อนข้างโดดเด่นด้วยนะคะสำหรับความสัมพันธ์นี้เนาะ โอเคค่ะ คลิปของกรกฎก็ประมาณนี้ค่ะ ยังไงก็ขอบคุณที่รับชม ขอบคุณทุกการกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ